เตยล่าแล้วแล้วค่ะ พี่น้อง วันนี้เราหยุดเดินทางหนึ่งวันนะคะ จากอำเภออำเภอหยัง
ห้วยแถลง
อำเภอห้วยแถลงไปอำเภอเกาะจันทร์จังหวัดชลบุรีนะคะ แต่ว่าว่างมื้อนึงก็คือวันที่ยี่สิบสามมื้อนี้นะคะ งานวันที่ยี่สิบสี่นี่เป็นงานภายใน เป็นงานภายในเป็นงานเลี้ยงภายใน
อ๋อไม่ให้คนนอกเข้าร่วม
แมนค่ะ
เป็นงานเลี้ยงบริษัทมั้ง
น่าจะเป็นงานเลี้ยงบริษัทเพิ่นนะคะ ก็เลย อ่างดงดแฟนคลับจากข้างนอกเขามาเบิงนะคะแล้ว
ก็เจอกันอยู่
เจอกันวันที่
พัทยา
ยี่สิบห้า อยู่ที่พัทยานะคะ อยู่ที่ปากทางเขาตาโลนะคะ
เขาตาโล
แต่ว่าพี่น้องต้องมาเร็วจักหน่อยเดียวคันเป็นงาน on tour นี่ เพราะว่าเฮาเฮาตามเวลาแสดงก็สิก็สิเริ่มประมาณหกโมงทุ่มหนึ่งแม่น
standby หกโมงแลง ขอบคุณข้าวเหนียวจากผู้ใดนี่
ข้าวเหนียวนอนจากอีแม่อยู่หน้าเวทีเอามาให้แต่ว่าบ่มีซีนแห้ง <laughs> แม่ว่าซีนแห้งมาให้
แม่ว่าเอาสิ้นหลอดมาให้เนาะ
เฮาก็เก็บของเดินทางก็สิพากันไปพักแรมอยู่รอๆไอ้
ปตท
ปากช่อง <laughs>
ปตท
ไปรอๆปตทปนหันเดิมมานะคะ ขอบคุณกำลังใจด้านหน้าเวทีขอบคุณรางวัลน้ำใจด้วยนะคะ ว่าว่านอนตื่นขึ้นว่าสิไปหาอ้ายไปหาไอวี่นะคะ แต่ว่าต้องพักผ่อนก่อนตอนนี้คือไม่ไหวแล้ว ฟังแต่เสียงโลด ทั้งฝุ่นทั้งควันทั้งลม ที่สำคัญคือมือนี่กลิ่นแรงมาก นั่นก็คืออุนจิหมู <laughs> เปิดไฟเจ้าแน่
ออริจิ
ออริจิหมู
ออริจิ
ทะลุทะลวงมาก
ออริจิสุกร
ฮะ <laughs> ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวเก็บของเดินทางต่อแล้ว เจอกันที่ชลบุรีนะจ๊ะ บ๊ายบาย